ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott กรุงเทพนะครับมาที่ Marriott Cafe นะครับซึ่งเป็นห้องอาหารที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของ เจ ดับเบิลยู Marriott ด้วยนะครับมาดูว่าที่นี่มีอาหารอะไรน่ารับประทานมาก แต่รับรองได้ว่า ท่านผู้ชมที่ชอบรับประทานบุฟเฟ่ต์นั้นจะได้เห็นเรียกว่าเป็นสวรรค์ของนัก นักชิมเลยก็ว่าได้นะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมก็เตรียมจานกับส้อมไว้พร้อมแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าในบุฟเฟ่ต์ไลน์ของที่นี่จะมีอะไรบ้างมาพบกับเชฟเลยก่อนครับสวัสดีครับเชฟครับ
ครับสวัสดีครับ
เชฟทนายจิตมโนวันนะครับ
ครับ
เป็นเชฟอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
อ่าอยู่ประมาณแปดปีแล้วครับ
โอ้โหยาวนานมาก แต่จริงๆแล้วก็เป็นเชฟมาตลอดชีวิต
ครับผมใช่ครับ
กี่ปีแล้วครับ ที่เป็นเชฟมา
โอ้เป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วอ่ะมาดูตั้งแต่ โซนแรกเลยดีกว่า นี่เป็นชีส
นี่เป็นชีสครับเราก็มีเหมือนกับชีสหลาย
ครับ
ๆ อย่างนะฮะ
อืม
ก็จะมีบลูชีสมีครีมชีสมีกรูเย
มีสตรอเบอรี่ด้วย
มีเชดาร์ครับ <laughs> นี่จะเป็นเรา decorate ให้มันดูสวยวัน
<laughs> ใส่ตกแต่ง โอ้ต้องเป็นจุดเป็นจุดแรกเลยนะฮะเข้ามาก็จะเจอจุดนี้เลย
hotel บาร์ ครับผม ก็จะมีชีสครับ
อืม จุดต่อมาครับ
ต่อมาก็ก็มีซาชิมิครั่บ
นี ผมชอบนี่มากขอตักสักหน่อย
โดยเฉพาะผมขอแนะนำแซลมอนครับนี่มาจาก นอร์เวย์เลยครับ fresh ครับผมเป็น fresh เราใช้
อ๋อ นี่นะฮะ นี่ fresh
fresh ครับ
แซลมอนจากนอร์เวย์โอ้โหจากน้ำทะเลลึกเลย
ครับผม ใช่ครับอร่อยครับนี่ทูน่าครับมีมี octopus นะครับแล้วนี่เป็นพวก
อันนี้ทูน่า baked tuna ครับ อันนี้ปูอัด
ซูชินะ
ครับ
ซูชิมากิแล้วก็ซอสต่างๆ แล้วก็มีพวกของกินเล่นนะครับผม
อ๋อ แน่นะฮะ
อันนี้เป็นโซนที่ส่วนมากคนนิยมเพราะว่าขายดีครับ
ขอ ชิมไปด้วยนะฮะ
ครับเชิญครับตัวนี้ก็เป็นสลัดนะครับ
อืม
ก็เป็นสลัดพวก green salad นะครับพวก mix salad นะครับผม
อืม อร่อยมากครับ
สลัดก็จะมีหลากหลายมี dressing หลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็น corner ของพวกอาหารกินเล่นสไตล์อิตาเลียนฮะ
อืม
อิตาเลียนก็เป็นพวก antipasto อะไรพวกนี้ครับ
อืมอันนี้แปลกจังฮะบัฟฟาโล
อันนี้เป็นมอสมอสซาเรลล่าครับ tomato ครับ เป็นชีสมอสซาเรลล่าอร่อยครับอันนี้ครับกินแล้วไม่อ้วนครับผม
อ๋อ
แล้วที่แนะนำบางทีคาปาชิโอก็เป็นเป็นเป็น
อืม
beef Australian beef นะครับ เรามาสไลด์ให้บาง เป็นดิบนะครับ ตัวนี้เป็นดิบนะครับ
โอ้โห จากอิตาเลียนมาเรามาดูตรงนี้บ้างดีกว่าครับตรงนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นพวก smoked salmon ครับผม Marriott แซลมอนมีสองอย่างครับพวก
นี่นะฮะแซลมอน
cold cut นะฮะ
ครับ
พวก smoked mackerel พวก smoked salmon มี smoked beetle เป็นอาหารเป็นหลากหลายก็เป็น
อ๋อ
smoke หลายอย่าง
อันนี้คือลมควัน
ใช่ครับลมควันครับ
ลมควันก็คือสุกแล้วใช่ไหมฮะสุกแล้วนะฮะ
สุกแล้วครับ
อ๋อ นะฮะ ปลาแมคเคอเรลนะครับ
ถัดจากนั้นก็จะเป็น ตรงนั้นก็จะเป็น carving station นะครับตรงนี้ฮะเป็นพวกปลาแซลมอน
ครับ อ๋อ
baked salmon เป็นโฮนะฮะเป็นตัว
ตัวใหญ่เลยนะ อันนี้ อันนี้เราควรต้องบอกเขาให้เขาหั่น
อ่าเราสามารถตักเองจากนี้ครับเราจะเอาตักเท่าไหร่ตามสบายเลยครับ
เขาสามารถตักได้เอง โอ้โหนี่ท่านผู้ชม แหมนี่เป็นเรียกว่าบุฟเฟ่ที่ผมว่าน่าสนใจมากอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม ส่วนทางนี้จะเป็นนี่ที่เราไม่ได้รับความนิยมมากสุดก็คือพวกซีฟู้ดนะครับ
อื ม
ก็จะเป็นหลากหลายมีทั้งกุ้งแชบ๊วยนะครับมี New Zealand mussel ครับมีกุ้งค็อกเทลมีปลาหมึกแล้วตรงนี้
ครับ อันนี้เราสามารถที่จะปรุงอะไรได้ไหมฮะ
อ๋อตอนนี้เขาสุกแล้วฮะทำสุกแล้วแล้วก็มีน้ำจิ้มให้
อ๋อสุกแล้ว อันนี้เป็นหอยหอยนางรม
อันนี้เป็นหอยฟินิแคร์นะฮะมาจาก
อ๋อ
มาจากฝรั่งเศสนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ครับผม
ตัวใหญ่มาก
ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าพวกสลัดนะฮะสลัด
อืม
compound สลัดอะไร compound สลัดครับ
แล้วฝั่งนี้บ้างล่ะครับ
ตอนนี้เป็นอาหารไทยครับเริ่มจากมันจะมีซีซ่าสลัดด้วยนะฮะครับ
อ๋อครับอันนี้เป็นอาหารไทยมี
อาหารไทยครับมีหลายอย่างสไตล์ไทย
เริ่มตั้งแต่อันนี้ข้าวนะครับข้าว
ครับมีข้าวมีพวก
อันนี้อะไรฮะ
ผัดกุ้งกับมะระครับ
โอ้โห เอ่อกะหรี่กะหรี่เนื้อ
curry beef ก็คือแกงแกงเนื้อกับ โคโค่มะพร้าวอ่อนครับ
มะพร้าวอ่อน
ครับผม
อันนี้เป็น
เป็นพวกผัก mix ต่างๆครับ
โอ้ ขนมจีนนี่เป็นน้ำยานะน้ำยาป่าด้วย
จีนน้ำยาครับ เราน้ำยาป่าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับบางทีบางวันแต่ละวันไม่ซ้ำนะครับ
แต่ว่าแขกก็มีทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศ
ครับผม
นะครับอันนี้นะฮะโซนนี้นะฮะ
มาก อันนี้พวกยำครับผมยำต่างๆแล้วก็ของ
อืม อ่ะมาฝั่งนี้บ้างคืออะไรบ้างครับ
ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นพวกอาหาร
ผัก
western นะครับครับ พวกอาหารอินเดียด้วยรวมด้วยครับตรงนี้ฮะ
ตะวันตก อ๋อ อันนี้ปลาอะไรครับ
จะมี ไอปลานี่เป็นปลา sea bass bake ครับ
อ๋อ
bake bake fish ครับผม
ครับ
นี่เป็นอาหารอินเดียครับจะเป็นแกงไก่อินเดียสไตล์อินเดียแล้วมี
โอ้โห หอมมาก
โรตี papadum ครับ
อ๋อเนี่ยโอ้นี่แกงไก่หอมมาก
ดำแล้วก็มีข้าวข้าวสไตล์ Arabic saffron ครับเองของมันแมสมันอะไรครับ
ข้าวแบบอินเดีย อืมอันนี้เป็นติ่มซำ
ใช่ครับติ่มซำแล้วก็มีติ่มซำด้วยครับแล้วก็มีทั้ง
อืม
ซาลาเปามีทั้ง
อาเก๋า
ขนมจีนมีทั้งฮะเก๋าครับ
โอ้โหหลังจากที่ได้ตักอาหารอาหารแล้วก็มาดูส่วนของ dessert นะครับคือ
Dessert ครับ
ส่วนของเอ่อขนมหวาน
จะมีครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น bread pudding ครับผมสไตล์ของอังกฤษนะฮะ English pudding ก็มีพวก
ครับ โอ้
เราจะมีเค้กหลากหลายนะครับ
ครับอันนี้น่าทานมาก
มีสวยงามครับผมนี้จะเป็นเชอร์รี่ชีสเค้กครับผมตัวนี้ก็จะ
เชอร์รี่ชีสเค้ก อืม
ส่วนมากจะเป็นเค้กกลางวันเราจะมีเค้กมีมูส
ครับโอ้โหนี่ ท่านผู้ชมดูสตรอเบอรี่แบบว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็ไม่ใช่สตรอเบอรี่อย่างเดียวรู้สึกจะเป็นเชอร์รี่เบอร์รี่ด้วยอะไรด้วยนะครับ
ครับผม เชอ ครับผมเบอร์รี่เลยครับ mix
เอ่อ mix นะฮะสตรอเบอรี่พายนะครับวันนี้เป็น lemon tart นะครับ
เราจะมีทีรามิสุด้วยครับมีหลายๆหลากหลายครับผม
ครับ และนี่คือส่วนที่ผมว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่คนต้องมากันเยอะแน่นอนนะฮะตรงนี้เพราะว่าเป็นอาหารที่ผมว่าคนไทยชอบมาก
ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับผม ครับผมเป็น
นะ แบบเป็นไฮไลท์เลย เป็น signature เลยก็ว่าได้คือข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกโอ๊ยทำไมมันธรรมดาแต่ว่าท่าน
แต่
บอกตรงว่าไปหลายที่ไม่เคยเห็นฮะ
ที่นี่เราให้เต็มที่ครับผมเขาเต็มที่เลยครับ
หายาก คือมะม่วงก็เป็นลูกก็เอาไปเลยทานเองเลย
เป็นลูก ใช่อันนี้ผมเราเล่นเราปอกมาจากข้างในสดๆนะครับปอก
เอาตรงนี้นะฮะนี่ก็มีนี่นะครับที่ตั้งเป็นตรงนี้
คือเราจะให้เต็มที่ทั้งข้าวเหนียวทั้งมะม่วงกินเต็มที่เลยครับ
โอ้โหสามารถตักข้าวเหนียวไปเท่าไหร่ก็ได้มะม่วงเท่าไหร่ก็ได้
ครับผมครับ ครับ
แม่ท่านผู้ชมฮะ ทั้งหมดนี้มีอาหารเยอะแยะมากมายรับแขกได้เท่าไหร่ครับในห้องอาหารทั้งหมดนี้
อ่านี้จำรู้สึกจะประมาณสองร้อย
สองร้อยคนแต่ว่าอาหารเยอะมากก็เดินหมุนเวียนและเป็นบุฟเฟ่ด้วยก็สามารถเดินเติมกี่รอบก็ได้
อ่าส่วนมากจะเต็มตลอดครับ ได้ครับได้เต็มที่เลยครับ
แต่ดีสุดอย่าเหลือนะครับ
ครับ
เอาละครับเปิดบริเปิดบริการกี่
แล้ว
วันเวลายังไงบ้าง
วันเวลาเราเปิด ทุกวันนะฮะ
ครับ
เปิดสตาร์ทแต่เรามี breakfast ด้วยแล้วก็มี lunch dinner ครับ
อ๋อครับ
สามสามมื้อเลยครับ
ครับ
lunch กลางวันก็จะเปิดมื้อกลางวันก็สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
สองบ่ายสองครึ่งครับ
ครับสองครึ่ง
ดินเนอร์ก็จะเริ่มตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มครึ่งห้าห้า
เสียห้าทุ่มนะประมาณเนี้ย
สี่ห้าทุ่มครับประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ
อ่ะทีนี้คำถามที่จะร่วมสนุกกับท่านผู้ชมก็ง่ายมากนะครับเราถามว่าถามว่า <laughs> มีอาหารชาติไหนบ้างที่อยู่ในนี้ ตอบอย่างน้อย สาม ชาติพอนะครับ เดินมาเนี่ยโอ้โหครบหมดเลย ตั้งแต่ชาติแรกเนี่ยนะเกาะเป็นเกาะเกาะมีซาซิมิเยอะอ่า ถัดไปหน่อยนะฮะก็ไปเป็นอีกแบบหนึ่งเขาดังเรื่องเครื่องหนัง
เป็นแบบนึง นะ
<laughs> แล้วก็มีอาหารที่โอ้โหมาจากแผ่นดินใหญ่
ได้
แล้วก็แม้แต่บ้านเราก็มีมีเยอะมากนะครับ หรือแม้แต่ไปแล้วก็มีฝั่งนู้นก็มีอาหารของชาติที่ มีตำนานเก่าแก่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะนี่ใบขนาดนี้ท่านผู้ชมก็ตอบได้สามชาติก็พอครับถ้าตอบถูกเราก็จะมี
อ่าครับ ครับผม
gift voucher มอบให้นะครับจาก Marriott Cafe นะครับซึ่งเป็นห้องอาหารแห่งนี้นั่นเองครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้ความรู้แล้วก็พาพวกเราได้เดินชมแล้วก็เดินชิมนะครับในช่วงนี้นะครับขอบคุณมากครับเชฟทนายครับ
ครับผมครับผม
เชฟทนายจิตมโนวันนะครับก็อยู่ที่นี่มา
ครับผม
แปด ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ดูแลทั้งหมดนี้เลยครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณเครื่องสำอาง บี ซี และ เจ ดับเบิลยู Marriott กรุงเทพด้วยนะครับที่ให้เราได้สัมผัสกับสิ่งดีๆครับสวัสดีครับ